สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับแม่หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร งานสดงานใหม่อีกแล้วครับท่านผู้ชม ดีใจกับนกพงศกรแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ งานเข้าเยอะขนาดนี้ ทุกคนจะได้มีงานเยอะๆเนาะจะได้ไปต่างจังหวัดก็ถือว่าไปพักผ่อนละกันนะครับ งานเข้าใหม่วันนี้หมอลำเสียงวิหกเนี่ยคือวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่บ้านหนองแสงตำบลบัวคำ อำเภอโพชัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ยี่สิบหกมกราคมนะครับ งานเททองหล่อพระพุทธรูปนะครับเหมือนอดีตเจ้าอาวาสวัดอัมพวันจะโปะตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาสองมีนาคมนะครับวัดปลาซิวนะงานวัดปลาซิวอ่ะมีงานวัดตำบลหนองใหญ่อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็แปดมีนาคม ที่วัดบ้านนานวลนะครับ บ้านนานวลตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะ ก็ยังคงติดต่องานได้เสมอนะครับสำหรับใครที่อยากจะจ้างเสียงวิหก แอดดิวจะบอกเลยว่าจ้างวงนี้ไปคุ้มแน่นอน หนึ่งอ่ะคุณดูในเรื่องของศิลปินก่อนศิลปินเนี่ย อันนี้เรารีวิวกันเลยนะ รีวิวศิลปินเลยพ่อนกกับน้องอายเนี่ยเวลาขึ้นเวทีเนี่ยคือเขาจะมีความเป็น star มากๆในเรื่องของการ ร้องเพลง เสียงร้องที่ถ่ายทอดออกมาความ professional ความที่ เล่นกับผู้คนบนเวทีเรียกว่า entertain ได้อย่างชนิดที่แบบว่าทุกคนต้องถูกมนต์สะกด นะครับแล้วก็การโชว์แต่ละครั้งเนี่ยคือจะดีมากๆทำถึงมากๆแล้วก็ทีมงานต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าถูกพัฒนา ดีขึ้นกว่าเก่าทั้งเรื่องแสงเรื่องสีเรื่องเสียงนะครับไฟต่างๆที่วิ่งกันระวิงเลยนะแล้วก็ มือกลองมือเบสนะครับหรือนักดนตรีคนอื่นๆที่เล่นกันเรียกได้ว่ามืออาชีพนะครับ เสียงคือโอเคมากๆ surround คือดัง แล้วก็การจ้างนะครับถ้าใครจะจ้างเนี่ยบอกเลยว่า ได้ครบทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นน้องดนธนาดลนะครับหรืออ่าใครที่ขึ้นไปร้องบนเวทีอย่างล่าสุดเราก็ได้ฟังเสียงของแม่หญิงปานดำแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เขาเคยอยู่ที่เสียงอีสานมาก่อนนะพอมาอยู่ที่เสียงวิหกเนี่ยออร่าขึ้นเลยครับออร่ากระจายเลยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีสุดๆดีต่อใจขององค์กรเสียงวิหกในการต้อนรับครั้งนี้เป็นอย่างมากๆนะครับพอคุณหญิงปานดำเข้ามาเนี่ยงานก็เข้าต่อเลยนะเหมือนเป็นการต้อนรับแล้วก็เปิดศักราชใหม่ให้กับเสียงวิหก นี่คือปีทองของหมอลำเสียงวิหกจริงๆเลยนะครับเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามวงนี้แล้วก็ ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบวงนี้ตลอดไปนะ เราจะเห็นพัฒนาการนะครับ แล้วก็เราจะเล่าผ่านตรงนี้โดยแอดดิว แล้วก็จะเอาเรื่องราวมาอัปเดตให้กับแม่ยกทุกคนได้รับฟังกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน อ่ะแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ดำเนินทางไปที่บ้านขามนะครับตำบล ขัวก่ายนะครับอำเภอนา วานอนนะครับวานอนนิวาสนะจังหวัดสกล คืนนี้เนี่ยหมอลำเสียงวิหก จะไปเจอทุกคนไปเจอแม่ๆที่นั่นนะครับ หมอลำเสียงวิหกปีที่สี่คอนเสิร์ตหมอลำคนรุ่นใหม่สุดอลังการงานโชว์วันที่ สิบห้า ก็คือวันนี้ ทำการแสดงที่บ้านขามตำบลขัวก่ายอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ ยังไงเข้าไป รับชมได้นะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ